เดี๋ยวจะถอนให้ดูหนึ่งมัด อันนี้เป็นมัดที่ปักชำแล้วนะ รากมันขาดเยอะนะ ที่จริงรากเขายาวเหมือนกับเส้นนี้มันโดนลงดินขาด แล้วเวลาที่ส่งเนี่ยผมก็จะแพ็คชื้นแล้วก็ตัดแบบนี้ นี่ครับ ตัดให้ดูนะ นี่ แบบนี้หลายคนว่าปลูกไม่เป็น กลัวจะปลูกไม่เป็น ถ้าหากมีเครื่องตีดินยิ่งดีใหญ่เลย ใช้จอบมือก็ได้ฟันแล้วพรวนดินสับให้มันดินมันแตกๆครับ แล้วกิ่งปลูกลงไป รากเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย ผมให้ภายในเจ็ดวันนะ ยอดเขาจะโผล่มา กิ่งที่มีแตกข้างๆแบบนี้ เวลาเราปักนอนกิ่งเนี่ย หัวบนเนี่ยมีกิ่งอยู่แล้ว ยกยกขึ้นนิดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ดินกลบฮะส่วนนี้เขาสังเคราะห์แสงได้แล้ว เขาจะขึ้นเป็นต้นใหม่อีกต้นหนึ่ง แทนที่เราได้กิ่งพันกิ่งเดียวเนี่ย จะปลูกว่าได้หนึ่ง หนึ่งยอดสองยอด มันก็จะได้เป็นสาม สี่ ห้า มัดหนึ่งนี่มีสามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบสองกิ่ง อัตราการรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการทำอ่ะมันนานแล้วเนาะ เหมือนเรามีบทบาทในการทำจากการน้ำท่วมมาทำจนจนชินแล้วอ่ะ สามสิบ สี่สิบ ปีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ผมเอามาแบ่งปัน ทุกคนสามารถมีต้นพันธุ์เก็บไว้เมื่อช่วงฤดูน้ำหลากน้ำท่วมได้ แค่ตัดกิ่งพันธุ์ของท่านไว้ เอาใบออกให้หมด ใช้ผ้าหรือกระสอบชุบน้ำคลุมไว้ในที่ร่ม แค่นั้นกิ่งพันธุ์จะสดอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับ แล้วเวลาชำแบบนี้ อันนี้คือยังไม่พอเดือนเลยนะครับ แค่ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ สี่ อาทิตย์คือ ยี่สิบแปด วัน ยี่สิบแปด วันรากเต็มมากเลย ยาวอย่างนี้เลยนะครับ รากเขาผมดึงออกมาขาดจากในดิน แล้วรากที่ขาดไปไม่ต้องไปพะวงละเดี๋ยวมันสร้างขึ้นใหม่ เมื่อรากสร้างขึ้นใหม่ปั๊บ รากเขาก็จะงอกลงดินเลย สามารถเจริญเติบโตได้ทันที